เอาอะไรไปคนกันแตกตื่นกันทั้งหมู่บ้านนะพ่อโชว์หน่อยเอาอะไรไปเมื่อคืน
ก็มาดูบทความ นะครับเกี่ยวกับ
ไปให้จอง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชัยชัยแฟมิลี่ครับ
มาของตำรวจดีค่ะ
ครับก็มาดูบทความนะครับเกี่ยวกับสำนวนนะครับผม ท่านอัยการทดสอบความยุติธรรมของครอบครัวตายาย
มีหลายหมองเนื้อค่ะหมองตกปลาน่ะ อยู่เขื่อนห้วยหวดก็มีนะมีที่ตกปลาค่ะ
เนื่องจากคดีอุ้มเด็ก ซึ่งตำรวจขอหมายจับ
เขาเปิดให้เข้าไปแล้ว
ลุงพลเป็นผู้ต้องหา การเขียนสำนวนตั้งแต่เด็กหายเรื่องมาจนจับคนพาไป
นะ ที่ตกปลามีเยอะอยู่
ผ่านเลยไป สิบห้า เดือนเศษ สำนวนนั้น
แต่ห้วยหวดมันมีที่นั่งเล่นด้วยนะ
ได้ส่งให้อัยการตรวจสอบ
เขาเปิดแล้วเขาเปิดให้คนเข้าไปแล้ว
ในส่วนที่เกี่ยวกับผู้ต้องหาเสร็จแล้ว ถือว่าตำรวจส่งสำนวนให้อัยการพิจารณาแล้ว
ใช่ มันมีช่วงหนึ่งที่แบบว่าโควิดอะเพราะว่า เจ้าหน้าที่เขาไม่ให้พวกเราเข้าไปเพราะว่ามันโควิด
อย่างไม่เป็นทางการ สำนวนที่เหลือแค่นิทานประกอบจึงไม่สำคัญ อัยการท่านไม่ส่งฟ้องลุงต่อศาลให้เพราะสำนวนเป็นศูนย์คือลุงพลไม่ใช่คนร้าย ท่านจึงให้ตำรวจเรียกครอบครัวตายายมาพูดคุย
อืม ช่างวาตกใจไหมรถตำรวจมาจอดบ้านเราช่างวา
รวมสิบเอ็ดคน เพื่อสังเกตความยุติธรรมในครอบครัวใหญ่นี้
หน้ารถติดว่าหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดด้วย
ผลลัพธ์ที่ได้ ก็ไม่ผิดหวัง อัยการรู้ดีว่าตัดสินใจ
เออ
ไม่ส่งฟ้องลุงถูกต้องแล้ว
ช่างวาดูอนามัยโดนข้อหาอนาจารไหมเนี่ยเสื้อก็ไม่ใส่
ตำรวจ มีสามทางเลือกคือ หนึ่ง
เขาลืมหรือเปล่าวะ
สั่งฟ้องลุงตามใจตัวเองตามที่ปักธงไว้
ทำไมเขาไปแล้วล่ะ
ก็จะเสียหน้า สองถึงสี่ ต่อคือ
แล้วไฟส่องกบมาส่ง
จับและ สั่งฟ้องแต่อัยการท่านไม่ฟ้อง
ตำรวจก็เข้าใจเอารถมานะ
สอง ตำรวจสั่งไม่ฟ้องลุง ยื่นต่ออัยการวิธีนี้ก็ดีที่ตำรวจเสียหน้าหนึ่งต่อ สาม ปล่อยให้ตำรวจจับคนร้ายตัวจริงซึ่งทราบแล้ว วิธีนี้ดีกว่า
นี่ทำไมอารมณ์ดีจะล้างรถไถใช่ไหมพ่อ
สองข้อแรก เพราะเสียหน้าน้อยกว่า
เมื่อยเหรอ
แถมได้รับคำชมเชยว่า คนจับคนร้ายได้
เห็นคอนเทนต์เขาบอกไอ้หนุ่มรถไถใจคอไม่ดี
ผู้คนให้อภัยข้อผิดพลาดไม่มากก็น้อย
คอนเทนต์ที่จ่าคนนึงเขาตัด
ข้อสามนี้ เคยเกิดขึ้นในแต่ละขั้นตอนของคดีมาก่อนหลายคดี
ใส่เสื้อสีส้มพ่อแม่ตกใจว่า พี่ไปเอาเสื้อสีส้มในบ้านเรามัน
ซึ่งทำได้แน่นอนเพราะเมื่อรู้ตัวคนทำผิดตัวจริง
สังเกตมันสีแดง เกงแดง
ตำรวจก็ต้องจับ
ใส่ดีมาจากร้านลุง
จะนิ่งเฉยได้หรือ ตอนนี้ยังมีนิทานนายแม่อีกด้วย ท่านผบ.ตร.สุวัฒน์จะเลือกวิธีใดดีครับ
เขาบอกว่าไอ้หนุ่มรถไถใจคอไม่ดีคอนเทนต์ช่วงนี้คือไอ้หนุ่มรถไถใจคอไม่ดี
ขอบคุณบทความ ท่านอาจารย์วีระหลงสมบูรณ์
แต่รู้สึกว่าคนที่ใจคอไม่ดีจะไม่ใช่เราอะนะ เมื่อคืนรู้สึกรู้สึกเหมือนมีหลายคนนอนไม่หลับอะช่างวา ใช่ เพราะไอ้รถคันเมื่อกี้นี่แหละมันวิ่งเข้าซอยมีหลายคนนอนไม่หลับ ถึงขั้นแบบว่าไม่ยอมนอนกันเลย ทีเดียว
จริงๆวันเหตุอะเดี๋ยวจะชอบอยู่เฉยๆที่สุด
เต็มปาก ก็เป็นห่วง เป็นห่วงอยู่นะ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเป็นอะไรไป รอก่อน รอก่อน มันยังมีช็อตเด็ดอีกมากมาย เขาทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่า ชักขากล้องทั้งคืน กลางขา ขอบคุณคุณตำรวจด้วยนะคะที่จับ อ้าว อนามัยตำรวจไม่ได้จับเหรอ ก็ไม่รู้ฉันเห็นแบบว่า ข่าวว่าตำรวจจะจับไอ้หนุ่มรถไถไอ้หนุ่มรถไถ ไหนรถไถเจ้าอยู่ไหน ได้คอนเทนต์แน่นอนเลยคนบางคน นี่ เก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิดมาอีกแล้วค่ะ มาบ้านแม่สาอีกแล้วมาทำไมเนี่ย ตำรวจมาทำไมอะพ่อ เอาวัตถุระเบิดมาส่ง
จะไม่จับคนนะครับ
เอาวัตถุระเบิดมาส่ง หนูถ่ายคลิปได้ไหมเนี่ย หนูกำลังทำคลิปอยู่สวัสดีค่ะ เอาวัตถุระเบิดมาส่งใช่ไหมคะ ไหนเมื่อคืนเอาอะไรไปคนกันแตกตื่นกันทั้งหมู่บ้านนะพ่อโชว์หน่อยเอาอะไรไปเมื่อคืน ไฟส่องกบ เห็นคอนเทนต์เขาบอกไอ้หนุ่มรถไถใจคอไม่ดี คอนเทนต์ที่จ๋าคนนึงเขาทำน่ะ ใส่เสื้อสีส้มเหมือนพ่อเลยแม่ตกใจมาก รีบไปหาเสื้อสีส้มในบ้านเราว่ามันยังอยู่ไหม คลิปนี้ทำไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณอนามัย ครับสวัสดีไหว้เมียลูก
Make it clap, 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 clap. Make it clap, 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 clap. Make it clap, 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 clap. Make it clap, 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 clap. Make it clap, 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 clap.